หนึ่งหลายลำกล้อง
เบิ่งประวัติครับเบิ่งประวัติอ่านประวัติรถแล้วจะหนาว
อันนี้สมอเรือตัวนี้
หนึ่งเก้าเจ็ดหกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ บักอัน แดกลูกปืนเข้าไปประมาณนั้นบ่ได้เลยหาประเมินการบ่ได้
หลายลำกล้อง ปืนหลายลำกล้องขีปนาวุธ
ครับ ไปไปเรื่อยๆเฮา
โอ้ยเบิ่งหลายเบิ่งอันนี้สมอเรือโอ้เบิ่งกันแบบป๊าดแสดงว่าเรือบักใหญ่ตัวนั้น
ไป ครับด้านล่างก็สิเป็นประมาณนี้ครับพุ่นน่ะได้วิวทิวทัศน์สวยขนาดพี่น้อง
โอ้รถถังคือเนี่ยคันนี้ตัวนี้
มาเที่ยวนี้ก็คือว่าคุ้มพี่น้อง สำหรับว่ามีการมีงานนักท่องเที่ยวก็สิประมาณสี่ร้อยชีวิตครับพี่น้อง ห้าร้อยแล้วเดี๋ยวนี้ คนก็สิหลายจักหน่อย <laughs> ย่างสวนกันจกตากัน ที่สี
โอ้อันนี้แน่เลยนะ บอกเอาอากาศยาน
เป็นคือรถไถนาเลยก็มีพี่น้องเอ้ย <laughs> คอยว่ามันรถไถนาบ้านเฮาแล้วนี่คอยจะไปดัดแปลงมันรถไถนาอยู่เนี่ย
ปืนต่อสู้อากาศยานตัวนั้น
เฮ้ยอันเดียวกันเลยเนี่ยกับรถไถนาคู่ตาบ้านเฮาเนี่ย เบิ่งพี่น้องกันถ้ำของเขา คือกันนะ โอ้ยบ้านนอกเขากรุงครับเนาะว่ารถไถนาสั่นรถดำเขาจะยิ่งกอกปากเขาแล้ว ว้ายมันหยังเนาะบัดนี้เนาะ สัตว์ใหญ่ตัวนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังพาหาเลาะ อยู่สั้นหกพี่น้อง
ตัดไหม
หมอข่อยล็อกไปอยู่เอา ถ่ายตามนี้เด้อเอาไล่นี้เด้อ
เอาเอาข้างหน้าข้างหลังเนี่ย
ทั้งหน้าทั้งหน้า ทั้งหน้า
กล้องหน้าบ่
เออ เอาถ่ายเห็นข่อยได้ไหม
มันทั้งหลังตัวเนี่ยมันต้องพี่
มันหมุนมาไป
พี่
เห็นบ่
เห็นแล้วบ่เนี่ย มึงล็อกแล้วบ่เนี่ย
ล็อกแล้ว
เขากดดิเนี่ย
อย่ากดอย่ากดกดเปิดเปิดปลดไปแล้ว
<laughs> มันครับ หมุนไปพูดนะตัวหมุนมันจะฟังพูด พูดนะนะหมุนไปฟังพูดไปเดี๋ยวจะ
บ่อยู่ฟังนี่ล่ะ
บ่มันบ่ฟังความเนาะนั่นน่ะ หัวตั้งแรงเนี่ยตัวหมุนมันน่ะ
ใส่เด้อ
นั่น ถามทหารเก่าเนี่ยไปนะ เขามาหมุนรวยๆแล้วเนี่ย นั่นน่ะ หมุนมันถึงข้าง กำตัวดำๆเพ่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวบ่บ่เคยติดทหารนี่ตัวนี้มาสิหมุนอยู่บ้าง ให้สิหมุนให้
โอ้ย อีเอ้ย
น่ะตัวนั้นตัวน้ำตัวละตัวหมุน
มันห่างแล้ว
บ่ตัวนี้มัน
ลอยเลย
มันลอยกับจับตัวนี้หมุนเอาตัว
โอ้ยเป็นสิไปสู่แห้งแล้วเนาะ
เออนั่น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 เห็นป่ะเนี่ย มันเบาๆนึง
โอ้ยพอแล้วพอแล้วสัตว์โอ้ยบ่ได้เป็นทหารน้ำขอดอกพี่น้องเลย
โอ้ยบ่ได้โซ่เลย
จักแม่นหยังบุพี่น้องตะปูตะปีอยู่คือเฮ็ดปวกไก่หน่อยเต็มอยู่คือเฮ็ดเพาะนี่ ไปเบิ่งสั้นเจ็ดน้ำกันพี่น้องมีหยัง ครับเอาเบิ่งบันไดจะขันนะมู่พี่น้อง พุ่นน่ะด้านล่างห้องกำลังผ้าขึ้นอยู่แต่ว่า ผู้ขึ้นน้ำก้นเนี่ยสิได้ฮอดห้าสิบขันมาสามร้อยห้าสิบขั้นมาสั่นพี่น้อง ข้างทางก็จะเป็นวิวทิวทัศน์อย่างสวยงามเลย สามร้อยห้าสิบขันขออนุญาตขึ้นบันไดกันนะพี่น้องโอ้จะแพงไว้เห็นยังเสียงเพื่อน วิวทิวทัศน์ข้างล่างประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ชั้นเจ็ดแล้วพี่น้อง ชั้นเจ็ดก็สิประมาณนี้แหละ แม่นนี่อย่างพูดเนี่ยอ่านบอกนี่จะภาษาอังกฤษ สถานที่ท่องเที่ยวว่าสันมา บ่เข้าใจให้กันว่าเป็นอหย่าง นี่ภาษาเก๊กยังเพิ่นบ่สามารถสิอ่านได้ นิวหยังนี่ นิวไทเปซิตี้ อันล่างมันยังพี่น้อง โอ้ยขออนุญาตสะกดก่อนเด้อโอ้ส่งบ่อ่านบ่รู้ดอกเอาฮู้ซ้ำนั่นล่ะ ฮู้จักแต่นิวไทเปซิตี้ล่ะ ตอนนี้เฮาก็มาอยู่ชั้นสุดท้ายของยอด ผู้ ผู้ที่สูงที่สุดพี่น้อง เขาเหลียงซ่านครับ นี่ครับก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ยอดสูงสุดแล้วครับบันได เจ็ดพันห้าร้อยขั้นขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง บัดขึ้นมากเกือบบ่รอดแต่ว่าบัดลงพี่น้องเอ้ยจากสิรอดบ่รอด เจ็ดพันห้าร้อยขั้น ยังบ่สุดครับ <coughs> ได้แค่ สี่พันกว่าครับ เหลืออีกครึ่งนึงครับ จุดจริงเขาจะพามาขึ้นบางไม้ครับพี่น้อง ขึ้นบ่ไหวแล้ว เขาเลี้ยงซ่านหมองเฮงเกียมาอัน พำนักครับ พัดถังสักจังยังว่าบุรุษจากน้องเขา ขึ้นบ่ไหวแล้วพี่น้อง ผู้สิพามานั่งเศร้าแล้วบ่ขึ้นเลย ขึ้นมาท่านสุดดอกพี่น้องเอ้ย ผู้พามาขาศึกบุกลุกก่อน เลยหาหมองลงก่อน ลงมาเขาก็ได้เครื่องทางแล้ววิวทิวทัศน์ก็สิเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง ลองสิซูมให้เบิ่ง นะ ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ สันล่างยังบ่ทันได้เครื่องนี่พี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่ร้อยห้าสิบขันขาลง <coughs> โอ้ยตาย ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้กันขออนุญาตลงบันไดก่อนรู้สึกสิบ่ไหวแล้ว เรียกถัง เอาเพิ่นเสียจังไดครับพ่อรถถังแล้ววะนี่ เอาเพิ่นสิขึ้นรถอยู่น้ำมาเอาพี่น้องเอ้ย รถถังกับรถอยู่น้ำมันบ่ต่างกันนี่แต่ว่าเพิ่นยางอ้อมนี่พี่น้องเอ้ย
ส้มกันส้มกันส้มกัน
เพิ่นส้มกัน
ตามสลิงคาเลาะกัน
ครับ เพิ่นเห็นรถถังแล้วเพิ่นย่างเลาะอยู่
มากหลายมากหลายของมากของมากพี่น้องมาก
โมโหว่าเพิ่นเป็นแนวใดเพิ่นสิเอาไปเกี่ยวเข่าขึ้นรถเกี่ยวเข่านะเพิ่นว่า ย่านมันเพิ่นจะไปดัดแปลงมันรถเกี่ยวเข่าอยู่สมัยหนา
ปืนต่อสู้อากาศยานกัน
โอ้ย เอาไปดัดแปลงมันแนวเกี่ยวเข่ากันนะเพิ่มป้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกัน เรือรบลำนี่พี่น้อง นี่จอดอยู่ข้างล่าง พร้อมที่สิขี่ลงไปสั้นหนึ่งนะพี่น้อง <laughs> มีแต่พี่บ้าได้ขึ้นมาใน คนดีขึ้นมาบ่ได้ครับในค่ายทหาร พุ่นนะเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยพุ่นนะรีวิวทิวทัศน์
เขาจะ จับจอล่องมึงนี่ เขาสิกดไปใช้บ่นี่กด
ครับเบิ่งของแท้ครับตอนนี้ พุ่นนะเตรียมรบแล้วพี่น้องที่ในค่ายทหาร รบอย่างเดียวได้นี่ พุ่นนะ คนดีเขามาบ่ได้ได้อพี่น้องเอ้ยกันบ่ได้สิทธิพิเศษ โอ้เห็นแต่ในหนังมาไม่เห็นของแท้เลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นะ เบิ่งกันรถบัดนี้ของแท้เลย เอาให้จักบาทนี่นี่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอลนั่นก็ได้เปิดไว้ให้ละ
ว่าเขาหยุดของเขาไว้เขาบ่ได้เบิ่ง เอาแล้วบ่นี่
เอาเห็นรถต้อง
เห็นเบิดแล้วนี่พี่แล้วเขาจะเห็นตัวใหญ่รถเออพี่ค่อยซูมเอา